พระพุทธศาสนา ที่เผยให้เห็นถึงความจริงอันซับซ้อนของชีวิต หลักการนี้สอนว่าสรรพสิ่งในโลกล้วนเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวพันกันอย่างเป็นลูกโซ่ ไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นมาอย่างโดดเดี่ยวหรือไม่มีสาเหตุ การทำความเข้าใจหลักธรรมนี้จึงเป็นการมองเห็นภาพรวมของจักรวาลและชีวิตมนุษย์ในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น นั่นคือการยอมรับว่าชีวิตเป็นกระบวนการที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และความสุขหรือความทุกข์ที่เราเผชิญนั้นล้วนเป็นผลมาจากกรรมที่เราได้กระทำไว้ในอดีตและปัจจุบัน การเรียนรู้ปฏิจจสมุปบาทจึงไม่ใช่เพียงการท่องจำหลักธรรม แต่เป็นการฝึกฝนให้เราตระหนักถึงการกระทำของตนเอง และเห็นถึงผลลัพธ์ที่ตามมา ซึ่งนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขตนเอง เพื่อสร้างอนาคตที่ดีขึ้น ปฏิจจสมุปบาทไม่ได้เป็นเพียงแค่การอธิบายการเกิดของทุกข์ แต่ยังเป็นแผนที่ที่นำไปสู่การดับทุกข์ด้วยเช่นกัน เมื่อเราทำความเข้าใจวงจรนี้อย่างท่องแท้ เราจะเห็นได้ว่าการดับทุกข์จะต้องเริ่มต้นจากการดับที่ต้นเหตุของมัน นั่นคือการทำลายอวิชชาด้วยปัญญา เมื่อเรามีปัญญาที่แท้จริง เราจะเห็นตามความเป็นจริงว่าสรรพสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา และเมื่ออวิชชาดับไป สังขารก็ย่อมดับตาม เมื่อสังขารดับ วิญญาณก็ดับตามไปเป็นลำดับ จนกระทั่งดับตัณหาและอุปาทาน เมื่อปราศจากความยึดมั่นถือมั่นแล้ว วงจรแห่งการเกิดและการตายก็จะสิ้นสุดลง การดับปฏิจจสมุปบาทจึงการเข้าถึงพระนิพพานอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นสภาวะที่ปราศจากทุกข์โดยสิ้นเชิง การทำความเข้าใจในหลักธรรมนี้จึงเป็นการค้นพบหนทางแห่งอิสรภาพอันสูงสุด วงเวียนปฏิจจสมุปบาทและขันธ์ห้าวงเวียนปฏิจจสมุปบาทเริ่มต้นที่ความไม่รู้ความจริงของชีวิตที่เราเรียกว่าอวิชชา ความไม่รู้นี้เองที่เป็นแรงผลักดันให้เราสร้างการกระทำต่างๆ ทั้งดีและไม่ดีขึ้นมา ที่เราเรียกว่าสังขาร การกระทำเหล่านี้จะสร้างการรับรู้และจิตสำนึกใหม่ขึ้นมาในตัวเรา ที่เราเรียกว่าวิญญาณ เมื่อมีการรับรู้เกิดขึ้น ก็จะทำให้เกิดโครงสร้างทางกายและใจขึ้นมาใหม่ ที่เราเรียกว่านามรูป เมื่อมีกายและใจอย่างสมบูรณ์แล้ว ก็จะทำให้เกิดช่องทางการรับรู้จากภายนอกขึ้นมาหกช่องทาง นั่นคือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ที่เราเรียกว่าสลายตนะ เมื่อช่องทางเหล่านี้เปิดออก ก็จะเกิดการกระทบกันระหว่างประสาทสัมผัสกับสิ่งต่างๆภายนอก เราเรียกการกระทบกันนี้ว่าผัสสะ เมื่อมีการกระทบกันแล้ว ก็จะทำให้เกิดความรู้สึกต่างๆตามมา ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ หรือเฉยๆ เราเรียกความรู้สึกนี้ว่าเวทนา จากความรู้สึกนี่เองที่ทำให้เราเกิดความอยากได้อยากมีขึ้นมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เราเรียกสิ่งนี้ว่าตัณหา เมื่อเรามีความอยากแล้ว เราก็จะยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นๆอย่างเหนียวแน่น เราเรียกความยึดมั่นนี้ว่าอุปาทาน เมื่อเรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็จะทำให้เกิดการกระทำที่นำไปสู่การมีอยู่ของชีวิตในรูปแบบต่างๆ ที่เราเรียกว่าภพ ภพนี้เองที่เป็นตัวกำหนดให้เกิดชีวิตในชาติใหม่ขึ้นมา เรียกว่าชาติ และเมื่อมีการเกิดแล้วก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเผชิญกับความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความโศกเศร้า และความทุกข์ต่างๆ ที่เราเรียกว่าชราและมรณะ และความโศกเศร้านี้เองก็จะนำไปสู่การเกิดอวิชชาครั้งใหม่ในวัฏจักรเดิมอีกครั้ง เป็นวงเวียนที่ไม่มีวันสิ้นสุด ตราบใดที่เรายังคงติดอยู่ในวังวนของความไม่รู้ความจริงของชีวิต ขันธ์ห้าหรือกองแห่งส่วนประกอบของชีวิต เป็นการแบ่งแยกองค์ประกอบของสิ่งที่เราเรียกว่าตัวตน ออกเป็นห้าส่วนที่ทำงานร่วมกันอย่างซับซ้อน เพื่อสร้างความรู้สึกของการมีชีวิตและจิตใจขึ้นมา ส่วนประกอบทั้งห้านี้ได้แก่ รูป ซึ่งเป็นร่างกายและวัตถุธาตุต่างๆ เวทนา ซึ่งเป็นความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆ สัญญา ซึ่งเป็นความจำได้หมายรู้ สังขาร ซึ่งเป็นสภาพปรุงแต่งทางใจ และวิญญาณ ซึ่งเป็นจิตสำนึกหรือการรับรู้ องค์ประกอบทั้งห้าส่วนนี้ทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ทำให้เราเกิดความเข้าใจผิดว่ามีตัวตนอยู่จริง และเกิดการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ว่าเป็นของเราหรือเป็นตัวเราเอง ซึ่งนำไปสู่ความทุกข์ในที่สุด เมื่อกายกับจิตแยกจากกันและอริยสัจสี่เมื่อถึงเวลาที่กายและจิตต้องแยกจากกัน สิ่งที่เราเรียกว่าความตายก็จะเกิดขึ้น กายซึ่งเป็นส่วนของขันธ์ที่หนึ่งคือรูปก็จะกลับคืนสู่ธาตุเดิม ส่วนจิตซึ่งเป็นส่วนของเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ก็จะเดินทางต่อไปตามแรงกรรมที่ได้กระทำไว้ การแยกจากกันนี้ไม่ใช่การสิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์ แต่เป็นการเปลี่ยนผ่านจากภพหนึ่งไปสู่อีกภพหนึ่ง ตราบใดที่ตัณหาและอวิชชายังคงอยู่ จิตก็จะถูกผลักดันให้ไปแสวงหาภพภูมิใหม่เพื่อไปเกิดอีกครั้ง การดำเนินชีวิตที่ถูกต้องจึงไม่ใช่การหลีกหนีความตาย แต่การเตรียมพร้อมสำหรับความตายที่กำลังจะมาถึง โดยการใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างมีสติและไม่ประมาท การหมั่นทำความดีอย่างต่อเนื่อง เช่น การให้ทาน การรักษาศีล และการภาวนา เพราะกรรมดีเหล่านี้จะกลายเป็นเสบียงบุญติดตัวเราไปในภพภูมิหน้า เมื่อถึงเวลาที่กายดับไป จิตที่มีบุญกุศลเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ก็จะมีความสงบและมั่นคง ไม่ต้องหวาดกลัวต่อการเดินทางต่อไป ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ หรืออริยสัจสี่จึงเป็นหนทางที่จะนำเราไปสู่การพ้นทุกข์ ความจริงแรกคือ ทุกข์ ซึ่งคือความจริงที่ว่าชีวิตนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ การยึดมั่นในขันธ์ห้าก็เป็นทุกข์ ความจริงที่สองคือสมุทัย ซึ่งเป็นเหตุแห่งทุกข์อันเกิดจากตัณหาหรือความอยาก ความจริงที่สามคือนิโรธ ซึ่งเป็นการยืนยันว่าการดับทุกข์นั้นมีอยู่จริง และเกิดขึ้นได้เมื่อเราดับตัณหาได้ และความจริงสุดท้ายคือมรรค ซึ่งเป็นหนทางแปดประการที่จะนำเราให้สู่การดับทุกข์ในที่สุด การทำความเข้าใจขันธ์ห้าจึงเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้เราเห็นทุกข์ได้อย่างชัดเจน เมื่อเราเห็นความจริงนี้ได้ด้วยปัญญา เราก็จะเริ่มละวางความยึดมั่นในขันธ์ห้าได้โดยสิ้นเชิง
ประกอบของชีวิต เป็นการแบ่งแยกองค์ประกอบของสิ่งที่เราเรียกว่า ตัวตน ออกเป็นห้าส่วนที่ทำงานร่วมกันอย่างซับซ้อน เพื่อสร้างความรู้สึกของการมีชีวิตและจิตใจขึ้นมา ส่วนประกอบทั้งห้านี้ได้แก่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ส่วนแรกคือรูป ซึ่งหมายถึงร่างกายและสิ่งที่ประกอบกันเป็นกายทั้งหมด รวมถึงวัตถุธาตุและประสาทสัมผัสภายนอกทั้งห้า คือตา หู จมูก ลิ้น และกาย ส่วนที่สองคือเวทนา ซึ่งเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการกระทบกันระหว่างกายกับสิ่งภายนอก ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกสุข ทุกข์ หรือความรู้สึกเฉยๆ ส่วนที่สามคือสัญญา ซึ่งเป็นความจำได้หมายรู้ในสิ่งต่างๆที่เรารับรู้เข้ามาจากผัสสะ เช่น เราจำได้ว่านี่คือสีแดง หรือนี่คือเสียงเพลงที่เราเคยฟัง ส่วนที่สี่คือสังขาร ซึ่งเป็นสภาพปรุงแต่งทางใจทั้งหมด เป็นเจตนาที่ทำให้เราคิด พูด และกระทำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความเกลียด ความกลัว หรือความปรารถนา และส่วนสุดท้ายคือวิญญาณ ซึ่งเป็นจิตสำนึก หรือการรับรู้ที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะเมื่อประสาทสัมผัสกระทบกับสิ่งภายนอก องค์ประกอบทั้งห้าส่วนนี้ไม่ได้แยกขาดจากกัน แต่ทำงานร่วมกันเป็นกระบวนการอย่างต่อเนื่อง เมื่อวิญญาณรับรู้สิ่งต่างๆผ่านรูป ก็จะเกิดเวทนา เวทนา สัญญา และสังขารตามมา กระบวนการนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกขณะจิตทำให้เราเกิดความเข้าใจว่ามีตัวเราอยู่จริง และเกิดการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆว่าเป็นของเราหรือเป็นตัวเราเอง ซึ่งนำไปสู่ความทุกข์ในที่สุด อริยสัจสี่คืออะไร และจะไปสิ้นสุดที่ไหน อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ที่เป็นหัวใจหลักของพระพุทธศาสนา และเป็นหนทางที่จะนำเราไปสู่การพ้นทุกข์ ความจริงแรกคือทุกข์ ซึ่งเป็นการยอมรับความจริงว่าชีวิตนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นความเกิด แก่ เจ็บ ตาย ความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก หรือความไม่สมหวังต่างๆ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การยึดมั่นในขันธ์ห้าที่กล่าวมานั้นเองก็เป็นความทุกข์ ความจริงที่สองคือสมุทัย ซึ่งเป็นเหตุแห่งทุกข์ อันเกิดจากตัณหา หรือความทะยานอยากได้ในสิ่งต่างๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ความจริงที่สามคือนิโรธ ซึ่งเป็นการยืนยันว่าการดับทุกข์นั้นมีอยู่จริง และเกิดขึ้นได้เมื่อเราดับตัณหาได้โดยสิ้นเชิง และความจริงสุดท้ายคือมรรค ซึ่งเป็นหนทาง แปด ประการที่จะนำเราไปสู่การดับทุกข์ อันได้แก่ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดชอบ การกระทำชอบ การเลี้ยงชีพชอบ ความเพียรชอบ สติชอบ และสมาธิชอบ การทำงานของอริยสัจสี่คือการนำเราให้เข้าใจความจริงของชีวิตอย่างเป็นลำดับขั้น เมื่อเราเข้าใจว่าชีวิตคือทุกข์ เราก็จะเริ่มมองหาเหตุแห่งทุกข์ ซึ่งก็คือตัณหา และเมื่อเราเห็นเหตุแห่งทุกข์แล้ว เราก็จะค้นพบว่าการดับทุกข์ก็สามารถทำได้ด้วยการเดินตามมรรคมีองค์แปด การทำความเข้าใจขันธ์ห้าจึงเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้เราเห็นทุกข์ได้อย่างชัดเจนว่า แท้จริงแล้วมันคือการยึดมั่นในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราเห็นความจริงนี้ได้ด้วยปัญญา เราจะเริ่มละวางความยึดมั่นในขันธ์ห้าได้โดยสิ้นเชิง การเดินทางนี้จะไปสิ้นสุดที่นิพพาน ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางอันสูงสุดในพระพุทธศาสนา นิพพานคือสภาวะที่ไร้ทุกข์โดยสิ้นเชิง เป็นการดับไปของกิเลสและตัณหาทั้งปวง เมื่อไม่มีตัณหาหรือความยึดมั่นในขันธ์ห้าแล้ว การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารก็ย่อมสิ้นสุดลงด้วยเช่นกัน เป็นการพ้นจากวงจรแห่งทุกข์และเข้าสู่ความสงบที่แท้จริง
กายและจิตไม่ได้เป็นสิ่งเดียวกัน แต่เป็นส่วนประกอบที่ทำงานร่วมกัน และในที่สุดก็จะต้องแยกจากกันตามธรรมชาติ เมื่อกายกับจิตแยกจากกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อถึงเวลาที่กายและจิตต้องแยกจากกัน สิ่งที่เราเรียกว่าความตายก็จะเกิดขึ้น กายซึ่งเป็นส่วนของขันธ์ที่หนึ่งคือรูป ก็จะกลับคืนสู่ธาตุเดิม นั่นคือดิน น้ำ ลมไฟ ส่วนจิตซึ่งเป็นส่วนของเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ก็จะเดินทางต่อไปตามแรงกรรมที่ได้สร้างไว้ การแยกจากกันนี้ไม่ใช่การสิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์ แต่เป็นการเปลี่ยนผ่านจากภพหนึ่งไปสู่อีกภพหนึ่ง ตามหลักปฏิจจสมุปบาท เมื่อกายดับไป แต่ตัณหายังคงอยู่ จิตก็จะถูกผลักดันให้ไปแสวงหาภพภูมิใหม่เพื่อไปเกิดอีกครั้ง ตัวอย่างเช่น จิตของคนที่ยังมีตัณหาความอยากในชีวิตโลกีอยู่มาก ก็อาจจะไปเกิดในภพภูมิที่ยังคงได้ใช้ชีวิตในรูปแบบเดิม หรือหากจิตสั่งสมบุญกุศลไว้มาก และมีความปรารถนาที่จะพ้นจากทุกข์ จิตก็จะไปเกิดในภพภูมิที่เอื้อต่อการปฏิบัติธรรมต่อไป แต่หากจิตถูกครอบงำด้วยอกุศลกรรมเป็นส่วนใหญ่ จิตก็จะไปเกิดในภพภูมิที่เต็มไปด้วยความทุกข์ เพื่อชดใช้กรรมที่ได้กระทำไว้ การแยกจากกันของกายและจิตจึงเป็นการสิ้นสุดของชีวิตในภพภูมินี้ แต่ไม่ใช่การสิ้นสุดของวัฏฏะสงสาร ตราบใดที่ยังไม่สามารถดับตัณหาและอวิชชาได้ จิตก็จะยังคงเดินทางต่อไปในวงจรแห่งการเกิด แก่ เจ็บตายอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไร เมื่อเราเข้าใจความจริงนี้แล้ว การดำเนินชีวิตที่ถูกต้องไม่ใช่การหลีกหนีความตาย แต่เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับความตายที่กำลังจะมาถึง การเตรียมพร้อมนี้ไม่ได้หมายถึงการคิดถึงความตายตลอดเวลาจนเกิดความหวาดกลัว แต่เป็นการใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างมีสติและไม่ประมาท ตัวอย่างเช่น การใช้ชีวิตอย่างมีสติ คือการทำทุกอย่างในชีวิตอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การดูแลครอบครัว หรือการทำกิจกรรมต่างๆ โดยรู้ตัวอยู่เสมอว่าทุกสิ่งที่ทำกำลังสร้างผลกรรมอะไรให้กับจิตใจของเรา การสร้างกุศลกรรม คือการหมั่นทำความดีอย่างต่อเนื่อง เช่น การให้ทาน การรักษาศีล และการภาวนา เพราะกรรมดีเหล่านี้จะกลายเป็นเสบียงบุญติดตัวเราไปในภพภูมิหน้า เมื่อถึงเวลาที่กายดับไป จิตที่มีบุญกุศลเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ก็จะมีความสงบและมั่นคง ไม่ต้องหวาดกลัวต่อการเดินทางต่อไป ดังนั้น การดำเนินชีวิตอย่างมีสติ และสร้างกุศลกรรมอย่างต่อเนื่อง คือการเตรียมตัวที่ดีที่สุดสำหรับการแยกจากกันของกายและจิต เพื่อที่เราจะได้สามารถเผชิญหน้ากับความตายได้อย่างสงบ และสามารถเดินทางต่อไปในวัฏสงสารด้วยจิตใจที่ผ่องใส หรือหากสามารถปฏิบัติธรรมจนบรรลุธรรมได้แล้ว ก็จะสามารถหลุดพ้นจากวงจรแห่งการเกิดและการตายได้อย่างแท้จริง บทสรุปและบทปิดท้าย เราจะเห็นได้ว่าปฏิจจสมุปบาทอธิบายกระบวนการทั้งหมดของชีวิตตั้งแต่ต้นจนจบ ส่วนขันธ์ห้านั้นคือองค์ประกอบที่สร้างตัวตน และเป็นเป้าหมายที่เราไปยึดติดจนเกิดทุกข์ และอริยสัจสี่ก็คือแผนที่ที่นำเราให้เข้าใจถึงปัญหาของทุกข์ สาเหตุของทุกข์ หนทางดับทุกข์ และวิธีปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ในที่สุด การทำความเข้าใจหลักธรรมเหล่านี้จึงเป็นการเดินทางเพื่อค้นหาความจริงของชีวิต เพื่อที่จะหลุดพ้นจากวัฏสงสารอันไม่รู้จบสิ้น ขอให้ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ได้เข้าใจในหลักธรรม และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความสุขที่แท้จริง หากท่านชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่องคนสิ้นธรรม เพื่อเดินบนเส้นทางธรรมไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ